สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 30 มิถุนายน 2017 นะครับอยู่กับอาชีวิทางอาร์เซนอลดีครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีนัยสำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะโดยเฉพาะทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกนะครับที่หลายทีมเนี่ยจะต้องขายนักเตะของตัวเองให้ได้ภายในวันนี้นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะมีการขยับตัวให้เห็นพอสมควรนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่จะมีความเชื่อมโยงกับนักเตะเป้าหมายของอาร์เซนอลอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซักแล้วก็บรูโน่ กิมาไรส์แล้วก็ยังมีความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายอีกเพียบนะครับที่จะได้นำมาอัปเดตให้แฟนบอลได้ติดตามกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมแล้วกันนะครับช่วงนี้มีการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ก็จะต้องอัปเดตกันสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะผลการแข่งขันของเกมที่มีนักเตะอาร์เซนอลมีส่วนร่วมอยู่ด้วยนะครับอย่างถ้าเป็นโคปาอเมริกาเราก็คงจะสนใจเกมการแข่งขันของทีมชาติบราซิลเป็นพิเศษนอกจากนั้นก็อาจจะไม่ได้นำมาพูดคุยกันสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องขออภัยสำหรับแฟนบอลโคปาอเมริกาแต่ว่าทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีนักเตะของอาร์เซนอลเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดกันค่อนข้างเยอะหน่อยเกี่ยวกับรายการนี้เมื่อคืนเนี่ยก็มีการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 นะครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย 2 นัดแรกนะครับโดยมีทีมอย่างเยอรมนีเจ้าภาพนะครับที่ได้ลงเล่นกับทีมชาติเดนมาร์กแล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นอิตาลีนะครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ผลการแข่งขันเนี่ยก็ปรากฏว่าเยอรมนีเจ้าภาพนะครับสามารถเอาชนะเดนมาร์กไปได้2-0นะครับโดยได้ประตูจากลูกจุดโทษของคายฮาแวร์ตถึงแม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าไมเคิลโอลิเวอร์เนี่ยแจกจุดโทษง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าฮาแวร์ตก็ยิงประตูที่2ของตัวเองในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับให้เยอรมนีนำเดนมาร์กไป1-0 ตอนนี้ก็เป็นลูกที่2ของเจ้าตัวแล้วด้วยที่ทำได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นการยิงจากลูกจุดโทษทั้งหมดก็ตามนะครับอีกลูกหนึ่งก็เป็นเจ้าเก่านะครับจามาล มูเซียล่านะครับที่ทำประตูให้เยอรมนีได้อีกแล้วซึ่งจบเกมเยอรมนีก็เอาชนะเดนมาร์กไปได้2-0นะครับทำให้พวกเขาไปยืนรอเจอผู้ชนะระหว่างสเปนแล้วก็จอร์เจียซึ่งถ้าหากว่าสเปนผ่านเข้ารอบมาได้เนี่ยก็จะเป็นบิ๊กแมตช์ที่เรียกว่าใหญ่ระดับเป็นคู่ชิงชนะเลิศกันได้เลยทีเดียวนะแต่ว่าอาจจะโชคร้ายมาเจอกันก่อนแต่ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันไหมเพราะว่าจอร์เจียก็มีควิซ่าควาลัสเคเลียซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดของจอร์เจียเหมือนกันนะครับที่อาจจะพาทีมหักปากกาเซียนเอาชนะสเปนมาได้ก็เป็นไปได้นะเพราะพวกเขาก็เอาชนะโปรตุเกสที่อุดมไปด้วยนักเตะระดับท็อปมาได้ถึง2-0นะครับในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันของ อิตาลีแชมป์เก่าที่ได้เล่นกับสวิตเซอร์แลนด์ของกรานิตชาก้านะครับแล้วก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับแล้วสุดท้ายก็เอาชนะอิตาลีที่เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของโบโลญญาแล้วก็เป็นเป้าหมายของหลายทีมในยุโรปนะครับรวมถึงอาร์เซนอลด้วยอย่างริคาโด คาลาฟิโอรีนะครับซึ่งก็ติดโทษแบนไปแล้วลูกยิงแต่ละลูกของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเรียกว่า เกรด A บวกๆนะไม่มีฟลุกไม่มีที่จะทำให้อิตาลีจะต้องมานั่งเสียใจนะว่าไม่ควรโดนลูกแบบนี้หรือว่าไม่ควรตกรอบเพราะอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยผมว่าอิตาลีเองก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ดีกว่าก็เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนน่าจะแอบเอาใจช่วยกรานิตชาก้าอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ จะไป ยืนรอนะครับที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างอังกฤษกับสโลวาเกียได้ยินแบบนี้แฟนบอลหลายท่านน่าจะถึงกับร้องว้าวนะว่าอังกฤษเนี่ยทำบุญมาด้วยอะไรแล้วก็เซาเกตเนี่ยช่างเป็นคนที่มีวาสนาดีจริงๆนะเพราะว่ากว่าจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้ก็ทุลักทุเลนะครับเสมอมาถึง 2 นัดแต่ก็ยังเป็นที่ 1 ของกลุ่มแล้วก็ในนัดที่ชนะเนี่ยก็ชนะแบบผมว่าฟลุกๆด้วยนะครับลูกเปิดของบูโยซาก้าที่จูดเบลลิงแฮมสอดเข้าไปโหม่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อยู่ใน plan ซะด้วยซ้ำซาก้าก็เปิดไปตามสัญชาตญาณโดนบล็อกบอลฉลับผู้เล่นของเซอร์เบียทำให้บอลมันโด่งทำให้น้ำหนักและก็ทิศทางเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่อย่างที่บูโยซาก้าคาดหวังซะด้วยซ้ำแล้วจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็พุ่งเข้าไปตามสัญชาตญาณอาจจะไม่ได้อยู่ใน plan ของแกเรธเซาเกตด้วยซ้ำนะที่จะให้เล่นแบบนั้นแต่ก็นั่นแหละอังกฤษผ่านเข้ารอบมาได้นะครับเซาเกตก็ต้องพาลูกทีมเนี่ยเล่นกับสโลวาเกียซึ่งถ้าว่ากันตามตรงแล้วก็ต้องยอมรับว่าดีกรีเนี่ยต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ศักยภาพของตัวผู้เล่นเนี่ยผู้จัดการทีมของสโลวาเกียเองก็ยอมรับว่าอังกฤษเนี่ยมีตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดถ้าเทียบกับทุกทีมที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายของฟุตบอลยูโรในครั้งนี้นะครับก็ถ้าว่ากันตามตำแหน่งเนี่ยเฉพาะ 11 ตัวจริงแล้วกันนะครับก็น่าจะพอเป็นที่ถกเถียงกันได้พอสมควรว่าทีมไหนมี 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดแต่ว่าอังกฤษก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแหละแต่ว่าตัวผู้จัดการทีมเนี่ยน่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะอยู่แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนบอลจำนวนมากเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอังกฤษได้ผู้จัดการทีมที่ดีกว่านี้นะครับอังกฤษน่าจะไปได้สวยกว่านี้แล้วก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลแล้วก็ตำนานนักเตะของอังกฤษได้น้อยกว่านี้นะครับในช่วงที่ตำนานนักเตะของอังกฤษก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมจนนักเตะในทีมปัจจุบันทั้งแฮร์รี่เคนทั้งดีแคนไรส์นะครับก็ได้ออกมาตอบโต้เล็กๆซึ่งก็เป็นประเด็นอยู่ทางหน้าสื่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์การเล่นของ ผู้เล่นอังกฤษหลายรายนะครับบูโยซาก้าเองถึงแม้จะไม่ได้ถูกโจมตีเรื่องของฟอร์มการเล่นซะทีเดียวเมื่อเทียบกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่ว่าด้วยความที่เขาเล่นตำแหน่งเดียวกันกับดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างโคพาลเมอร์แล้วก็ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากกว่าบูโยซาก้าด้วยนะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามผลงานของทีมออกมาไม่ค่อยดีผู้คนก็เรียกร้องถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อาจจะประกอบกับตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมชาติอังกฤษเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ลุคชอที่ถูกเลือกมาเป็นตัวหลักก็มาพร้อมกับอาการไม่ฟิตคีเรนทิปเปียก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าก็ยังคงพอลงเล่นได้แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอังกฤษไม่มีทั้งคีเรนทิปเปียแล้วก็ไม่มีทั้งลุคชอเนี่ยบรรดากูรูทั้งหลายนะครับรวมถึงเอียนไรท์ก็ชี้ว่าเซาเกตอาจจะพิจารณาใช้บูโยซาก้าซึ่งเคยเล่นเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็เป็นนักเตะซ้ายธรรมชาติที่จะช่วยเติมขึ้นไปสร้างเกมรุกด้านซ้ายได้ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟิลโฟเดนที่เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็ไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วจี๊ดจ๊าดแล้วก็เป็นประเภทปีกธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะแต่ซาก้าเองก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะว่าเขาไม่คิดว่าการที่โยกเขาไปเล่นแบ็กซ้ายเนี่ยมันจะเป็นคำตอบในการแก้ปัญหาแต่ว่าถ้าหากว่าแกเซาเกตตัดสินใจยังไงเขาก็พร้อมที่จะลงเล่นนะเพราะว่าเชื่อในตัวของเซาเกตว่าจะสามารถจัดการได้อย่างเหมาะสมนะครับส่วนอังกฤษเองถ้าหากว่าผ่านสโลวาเกียมาได้เนี่ยจะได้เล่นกับสวิตเซอร์แลนด์ตามเส้นทางการลุ้นแชมป์ที่ได้มีการวางเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับถ้าอังกฤษสามารถผ่านสวิตเซอร์แลนด์ไปได้เนี่ยพวกเขามีโอกาสที่จะเจอทีมอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับที่จะเป็นตัวที่สร้างความกังวลให้กับพวกเขาได้มากที่สุดในบรรดาสายเดียวกันซึ่งมีโอกาสที่จะได้โคจรมาพบกับทีมชาติอังกฤษถ้าหากว่าพวกเขาสามารถผ่านสโลวาเกียแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์มาได้นะครับโดยในสายเดียวกันเนี่ยทีมอย่างเนเธอร์แลนด์จะต้องเจอกับโรมาเนียนะครับซึ่งก็ดูตามหน้าเสือเนี่ยก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรที่เนเธอร์แลนด์จะสามารถผ่านเข้ารอบมาได้แล้วก็จะเจอกับทีมใดทีมหนึ่งอาจจะเป็นตุรกีหรือไม่ก็ออสเตรียซึ่งถ้าหากว่าอังกฤษสามารถที่จะยกระดับผลงานของตัวเองขึ้นมาได้ให้อยู่ในระดับมาตรฐานนะไม่ต้องดีกว่ามาตรฐานมากเอาแค่มาตรฐานของตัวเองอะ่ะผมว่าแค่นั้นก็ดีพอที่พวกเขาจะผ่านทุกทีมที่กล่าวมาแล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้โดยพวกเขามีโอกาสที่จะเจอทีมอย่างเยอรมนีสเปนโปรตุเกสหรือไม่ก็ฝรั่งเศสนะครับอาจจะรวมเบลเยียมด้วยที่อาจจะพอเป็นไปได้แต่ว่าเบลเยียมก็ต้องไปตัดกับฝรั่งเศสละทีมใดทีมหนึ่งทรอสซาหรือว่าวิลเลียมซาลิบานะครับที่จะได้ไปวัดกับโปรตุเกสหรือสโลวีเนียใครเป็นผู้ชนะก็จะไปเจอกันในนัดรองชนะเลิศกับทีมอย่างสเปนหรือไม่ก็เยอรมนีส่วนตัวผมไม่เชื่อว่าจอร์เจียจะผ่านสเปนมาได้นะครับเอาละนั้นก็เป็น เรื่องราวของฟุตบอลยูโร 2024 รอบน็อกเอาท์นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาคืนนี้ก็มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับโดยเวลา 23 นาฬิกาอังกฤษจะได้เล่นกับสโลวาเกียนะครับส่วน 2 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นสเปนเจอกับจอร์เจียนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยูโร 2024 นะที่ทำการแข่งขันกันอยู่ในช่วงนี้ส่วนโคปาอเมริกาสำหรับทีมชาติบราซิลก็จะลงทำการแข่งขันนัดที่ 3 นะครับในวันพุธที่ 3 กรกฎาคมเวลา 8 นาฬิกานะครับโดยจะเจอกับโคลัมเบียก็แจ้งกันไว้ล่วงหน้านะครับเผื่อแฟนบอลอาจจะรู้สึกว่าฟุตบอลยูโรมันแข่งขันกันดึกนะครับส่วนโคปาอเมริกาก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะพอหาเวลาดูกันได้นะครับเอาละกลับมาที่เรื่องราวของข่าวสารในตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับช่วงนี้อาร์เซนอลก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูยันหน้าเป้าซึ่งทางอาร์เซนอลครับก็ได้ทยอยนำเสนอกันมาโดยตลอดนะครับก็สำหรับเรื่องราวการเสริมทัพในช่วงนี้เนี่ยการเสริมทัพในตำแหน่งหน้าเป้าเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เราพลาดการคว้าตัวเบนจามินเซสโกไปเนี่ยก็ยังไม่มีแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงที่ออกมาให้ความหวังกับแฟนบอลอาร์เซนอลมากมายสักเท่าไหร่นะครับข่าวที่ออกมาก็มีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควรบ้างก็บอกว่าอาร์เซนอลอยากได้เชฮูเกเรซี่แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่บอกว่าอาร์เซนอลไม่ได้มีความสนใจนักเตะรายนี้อย่างจริงจังส่วนในรายของวิกเตอร์เกียวเกเรสโรมาโน่ก็บอกว่าอาร์เซนอลมีเกียวเกเรสอยู่ใน list จริงมีข้อมูลรู้ทุกอย่างแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะผลักดันในการที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมหรือไม่ส่วนอเล็กซานเดอร์อีซักก็มีข่าวว่าทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพยายามที่จะต่อสัญญากับนักเตะรายนี้สถานการณ์ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าพวกเขาจะแก้ไขปัญหายังไงถ้าหากว่าไม่ขายนักเตะอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักออกมาพวกเขาน่าจะต้องพิจารณาขายนักเตะคนอื่นนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์กันว่าถ้าไม่อีซักก็ต้องเป็นบรูโน่กิมาไรส์แต่ว่าล่าสุดมีข่าวรายงานออกมาว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยพยายามที่จะเสนอแอนโทนีกอร์ดอนนะให้กับทางลิเวอร์พูลแต่ว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้ปฏิเสธกลับมาแล้วนะครับนั่นก็ทำให้เป็นคำถามสำคัญว่าด้วย deadline ที่จะต้องขายนักเตะเพื่อนำเงินเข้าไปปรับสมดุลโครงสร้างในบัญชีของพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะตัดสินใจยังไงนะครับโดยเชื่อว่าในวันสองวันนี้เนี่ยก็น่าจะมีความชัดเจนออกมาเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวการย้ายทีมของนักเตะคนสำคัญของทางด้านนิวคาสเซิลนะครับอามาดูแนน่าซึ่งเราพูดถึงเขาบ่อยเหมือนกันในช่วงนี้ล่าสุดมีข่าวว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่จับตาสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่แล้วก็พวกเขาทราบดีว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพได้ถ้าหากว่า ยอมจ่ายราวๆสัก 51 ล้านปอนด์นะครับในขณะที่นักเตะของไบเยิร์นมิวนิกอย่างโจชัวคิมมิชก็มีข่าวว่าไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแต่ว่าคิมมิชเองก็เป็นนักเตะเนื้อหอมเหมือนกันนะครับทีมใหญ่ๆหลายทีมในยุโรปสนใจนักเตะรายนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีเองก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้เหมือนกันโดยรายงานล่าสุดนะครับมีข่าวว่าโจชัวคิมมิชเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าเขาจะเลือกย้ายไปเล่นให้กับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับที่เอติฮัดสเตเดียมซึ่งคิมมิชกับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็เคยทำงานร่วมกันนะครับสมัยที่เป๊ปกวาร์ดิโอล่ายังเป็นผู้จัดการทีมของไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจถ้าหากว่าเป๊ปต้องการจะร่วมงานกับนักเตะรายนี้อีกครั้งหนึ่งก็เชื่อว่านักเตะจะไม่ปฏิเสธนะครับสำหรับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับที่อาร์เซนอลต้องการจะดึงเข้ามาเสริมทัพเนี่ยก็มีข่าวที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ค่อยให้ความสนใจนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางเดวิดออนสตินได้ออกมาอัปเดตก็เลยจะเอามาเล่าสู่กันฟังสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าอาร์ชีเกรย์ของลีดยูไนเต็ดซึ่งเป็น มิดฟิลด์ที่ได้รับการกล่าวอ้างว่าเป็นดาวรุ่งของอังกฤษที่มีพรสวรรค์มากๆคนหนึ่งนะครับมีการนำไปเทียบเคียงกับดีแคนไรซ์ของอาร์เซนอลโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Daily Mail เคยรายงานเอาไว้ว่าอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เชลซีเนี่ยเป็น3 top ทีมของอังกฤษนะครับที่พยายามที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นอกจากนี้กิมมี่สปอร์ตก็ยังอ้างว่ามีลิเวอร์พูลอีกทีมหนึ่งด้วยที่อยากจะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าออนซินเนี่ยออกมาอัปเดตว่านักเตะเนี่ยกำลังจะย้ายไปเป็นผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดหลังจากที่เบรนท์ฟอร์ดกับลีดยูไนเต็ดเนี่ยได้ตกลงกันได้แล้วนะครับซึ่งกำลังจะมีการเตรียมที่จะตรวจร่างกายกันในเร็วๆนี้แต่ว่ายังไงก็ตามเบนเจคอบผู้สื่อข่าวคนดังอีกคนหนึ่งของทางฝั่งอังกฤษเนี่ยก็มองว่ามันยังคงพอมีความเป็นไปได้ที่ทีมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือว่าอาร์เซนอลรวมถึงลิเวอร์พูลเชลซีแอสตันวิลล่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอะไรแบบนี้จะเข้ามาปาดหน้าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดไปเพราะว่าการทำสัญญาซื้อขายครั้งนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับซึ่งเจคอบคาดว่าค่าตัวในการย้ายทีมของอาชีเกรในครั้งนี้เนี่ยจะอยู่ราวๆ40ล้านปอนด์ซึ่งลีดเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องขายเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยต้องโดนลงโทษจากการทำผิดกฎความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกส่วนการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเนี่ยก็ดูว่าจะเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลให้ความสนใจที่จะเสริมให้ได้เหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวกับเจอรัลฮาโตของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนักเตะก็ดูเหมือนว่าจะแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองแล้วก็ยังไม่อยากจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ส่วน 2 นักเตะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างอินาซิโอแล้วก็ดิโอมาเด้เนี่ยก็ ยังเงียบๆอยู่นะครับล่าสุดที่ได้มีการพูดคุยไปเมื่อวานก็เป็นชูคุนเด้ปราการหลังตัวเก่งของทีมชาติฝรั่งเศสแล้วก็บาร์เซโลนาแต่ว่ารายงานเนี่ยบอกว่าบาร์เซโลนาได้บอกปัดข้อเสนอของอาร์เซนอลไปแล้วเพราะว่าอยากจะรอดูสถานการณ์ของอาราโฮเซนเตอร์แบ็กอีกรายหนึ่งว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วจะส่งผลต่อสถานการณ์ภายในทีมของชูคุนเด้ยังไงและล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจริคาโด คาลาฟิโอรีซึ่งตอนนี้เนื้อหอมมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสในการย้ายทีมสูงเหมือนกันโดยล่าสุดนะทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยได้อัปเดตเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในการย้ายทีมของริคาโด คาลาฟิโอรีนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจนักเตะรายนี้จริงนะครับได้มีการสอบถามข้อมูลถึงความเป็นไปได้ในการที่จะดึงนักเตะเข้ามาเสริมทัพแต่ว่าเราเองก็น่าจะพอมองออกว่าอาร์เซนอลจะต้องเก็บข้อมูลนักเตะในแต่ละตำแหน่งที่เป็นเป้าหมายเนี่ยเพียบอยู่แล้วนะครับคาลาฟิโอรีก็เป็นหนึ่งในนั้นฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังไม่ได้เปิดเจรจากับทางตัวแทนของนักเตะหรือว่าทางโบโลญญาเพื่อที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งมันก็ไม่ดูเกินความคาดหมายนะครับที่ผ่านมานักเตะก็ยังอยู่ระหว่างการรับใช้ทีมชาติอิตาลีในศึกฟุตบอลยูโร 2024 แต่ว่ายังไงก็ตามเมื่อคืนเนี่ยอิตาลีก็ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับคาลาฟิโอรีก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมนี้เพราะว่าติดโทษแบนก็เชื่อว่าหลังจากนี้ข่าวการย้ายทีมของเขาน่าจะมีการพูดถึงเกือบทุกวันนั่นแหละเพราะว่านักเตะก็ไม่ได้ติดภารกิจอะไรแล้วเต็มที่ก็อาจจะไปพักผ่อนกับครอบครัวก่อนที่จะกลับมาโฟกัสกับการซ้อม pre-season กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งนะครับเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่โบโลญญาแล้วล่ะในฤดูกาลหน้าสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ